สวัสดีครับ ผมอดิเรกแม่อ่ำผู้ฝึกประจำศูนย์บริการ V Group Honda Car สาขาแจ้งวัฒนะครับ วันนี้ครับจะมาแก้ไขปัญหาระบบเกียร์นะครับที่ลูกค้าแจ้งนะครับ เข้าเกียร์ตอนเช้ามีการกระตุก นะครับ ในรุ่น Honda Civic FD นะครับปี 2006 นะครับ ซึ่ง การช่วงเช้าเนี่ยเข้าเกียร์แล้วมีการกระตุก นะครับกึกแล้วค่อนข้างที่จะแรงนะครับ อันนี้ปัญหาลูกค้าแจ้ง ครับวิธีการแก้ไขปัญหาระบบเกียร์เรื่องของอาการกระตุกนี้ช่วงเช้านะครับ เราแก้ไขโดยการโอเวอร์ฮอลเกียร์นะครับ การโอเวอร์ฮอลเกียร์เนี่ยเราก็เปลี่ยนชิ้นส่วนภายใน ที่มันสึกหรอนะครับ เบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกิดจากกรองตันนะครับ แล้วก็โอริง เกิดเสื่อมสภาพแข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกรองนะครับ ตัวเก่านะครับเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้ของตัวใหม่ นะครับ ซึ่งจะสังเกตได้นะครับจากภายในจะมีสีคนละแบบ นะครับ ครับวิธีการแก้ไขนะครับ เราก็จะเปลี่ยนกรองเกียร์นะครับกรองเกียร์ใหม่แล้วก็เปลี่ยนโอลิงนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้นะครับโอลิงเก่านะครับ เราบีบแล้วปึ๊บหักนะครับ ขาดนะครับ มันกรอบ มันขาดนะครับ นี่ฮะโอลิงใหม่นะครับ ไม่เป็นไร นะครับ นี่คือเบื้องต้นของการ สึกหรอ หลักๆเลยของชุดเกียร์ นะครับ แล้วแต่ความเสียหายจะเยอะจะน้อย ลูกค้าที่ท่านใดนะครับ ที่ใช้รถ Honda Civic FD นะครับ รุ่นนี้นะตั้งแต่ปี 2008 ลงมา เจอปัญหาเข้าเกียร์ตอนเช้ามีการกระตุกแรง นะครับ แล้วร้อนไม่เป็นนะครับ เราก็จะมี มาเช็คให้ลูกค้านำรถมาเช็คก่อนเพื่อตรวจสอบ นะครับ ประเมินราคาก่อนซ่อมนะครับ แล้วก็โอเวอร์ฮอล นะครับ ตามสภาพที่เราได้แสดงดูนะครับ โอลิงที่สภาพที่มันแข็งๆอย่างนี้นะฮะ ที่กรอบแล้วก็กรองเกียร์ที่มันตันนะครับ ยังไงแล้วแต่นะครับ ต้อง ฝากลูกค้าติดตามกดไลค์กดแชร์ ในช่องของ V Group V Care นะใน YouTube นะครับของบริษัท V Group Honda Car จำกัดครับ ขอบคุณมากครับ